การส่งเสริมอาชีพฐานหนึ่งก็คือฐาน เตาเผาชีวมวลค่ะซึ่งเป็นการส่งเสริมในส่วนของการเอานำเศษวัสดุเหลือใช้มาเผา แปรรูปให้เป็นถ่าน
รายการสดรู้สดเห็นรายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา 0896645534
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำ
แกปวด
ก็ถ้าปวดกิน
ต้องรัดขา
ถ้าปวดกินแล้วก็รัดขา
แต่ปัจจุบันนี้พอเลิกงานมาไ
ไม่ต้องแล้วเดินขึ้นเดินลงสบาย
ม่มีอาการเหล่านั้น
ไม่มีอาการ เดี๋ยวนี้ไม่ปวดครับไม่ปวด เดินขึ้นสบาย
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธานหรือโทร 0935399569
มาส่งเสริมและสนับสนุนโครงการ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสู่สังคมผาสุกค่ะ วันนี้ในส่วนของอำเภอปราณบุรีนะคะก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณ ในส่วนของการจัดทำอาชีพค่ะวัตถุประสงค์หลักของโครงการก็คือการ ส่งเสริมการมีอาชีพมีรายได้ของ ผู้ที่สนใจแล้วก็ครัวเรือน ผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ในส่วนอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือส่งเสริมให้ชาวบ้านมีกระบวนการมีส่วนร่วมในส่วนของการพัฒนาอาชีพและรายได้ของประชาชนค่ะ วันนี้ในการส่งเสริมอาชีพฐานหนึ่งก็คือฐาน เตาเผาชีวมวลค่ะซึ่งเป็นการส่งเสริมในส่วนของการเอานำเศษวัสดุเหลือใช้มาเผา แปรรูปให้เป็นถ่านอาชีพที่เราสนับสนุนและส่งเสริมในวันนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ของครัวเรือนและของหมู่บ้านได้ค่ะ
ยังไงครับ
ได้ความรู้ดีมากค่ะ เพราะว่ามีความสนใจในเรื่องนี้ เนื่องด้วยว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีวัตถุดิบที่ไม่ต้องซื้อหา มันมีตลอดไม่ต้องไปหยิบยืมตรงไหนเลย คือในไร่เนี่ยจะมีไม้แห้งไม้สดมีไม้เบญจพรรณเยอะแยะไปหมด เราก็เคยทำเป็นหลุม ทีนี้มันเหนื่อยพอมาได้วิธีการเป็นถังเนี้ยมันประหยัดคนประหยัดแรงงาน ทุกอย่างเราก็สามารถก็เลยชอบสนใจมากเลยค่ะ
โครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ ดีมาก สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงขายได้ด้วย แล้วก็เป็นความสามัคคีในชุมชนในครอบครัวด้วย มาช่วยกันทำช่วยทำนู่นเป็นการรักกันไปอีกค่ะ ได้หลายเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องการทำ เตาเผาถ่านไร้ฟัน เราก็จะมาสอนวิธีในการทำ มีอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำงานของเตามีอะไรบ้าง
ซึ่งประโยชน์ของเตาชนิดนี้คือ
ก็คือเราเผาได้ทุกที่ โดยมันจะไม่มีควันไปรบกวนเพื่อนบ้าน เพราะว่ามันจะมีควันแค่ช่วงเราสตาร์ทไฟเริ่มต้นนิดหน่อย
แล้ววัตถุดิบที่ตรงนี้ก็หาง่าย
และ วัตถุดิบที่ใช้เราก็อาจจะมาจากการตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนในไร่ แล้วก็นำไป เผาถ่านได้กากมะพร้าวไม้เล็กไม้น้อยเปลือก ทุเรียนเปลือกผลไม้ หรือ ผลไม้ลูกพวกลูกมะพร้าวที่ร่วงที่หล่นอะไรเราก็สามารถไปเผาได้เพื่อทำเป็นก้อนดูดกลิ่นได้ ทุกอย่างเป็นถ่านหมด จะคงสภาพเดิมจะไม่เป็นเถ้า อย่างไม้ลูกชิ้นไม้ตะเกียบเผาได้หมดครับ จะเป็นถ่านทั้งหมด
เผาแต่ละครั้งใช้ เวลานานไหมครับ
เวลาก็จะขึ้นอยู่กับ ไม้ที่เราใช้ครับ ถ้าเป็นไม้แห้ง มันก็ ไวอาจจะใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง แต่ถ้าเราใช้ ไม้หมาด ก็จะกินเวลาเยอะอาจจะเป็น4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ถ้าเราใช้ไม้สดเผา ก็จะไม่สมควรจะเผาเพราะว่ามันจะใช้เวลานานมากเราอาจจะหมดเชื้อเพลิงซึ่งเป็นฟืนที่เราเติมไปเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงกับถ่านที่เราจะได้มันไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ ไม้แห้งดีที่สุดครับ
ครับแล้วหลักการการทำงานของเตาชนิดนี้เป็นยังไงครับเริ่มต้น
หลักการทำงานของเตาคือเราจะ ใช้เป็นฟืนให้ความร้อนในห้องให้ความร้อน เราจะมีท่อกระจายความร้อนซึ่งเป็นปล่องไฟขึ้นไปด้านบน แล้วจะมีท่อแก๊ส ซึ่ง จะเป็นควันที่อยู่ ที่ว่าโดนอบด้วยความร้อนจะเป็นฟันและเป็นแก๊สเป็นฟันลงไปด้านล่าง แล้วพอความชื้นในตัวไม้หมด มันจะกลายเป็นแก๊สแล้วมันจะติดไฟได้เองเลยเผาตัวของมันเองหมุนวนเผาตัวมันเองโดยเราจะไม่ต้องเติมฟืน อุปกรณ์ถ้าเบื้องต้นแค่เราไว้ทำไว้เผาตามบ้านเรือน ง่ายๆประหยัดประหยัดเราก็ใช้แค่ถัง200 ลิตร1ใบ แล้วก็ต้องมาทำไส้ท่อแกนกลางซึ่งเป็นท่อให้ความร้อนและห้องเผาไหม้ เราจะต้องทำลักษณะเป็นตัว L ขนาดก็ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมที่เราต้องการอาจจะเป็น4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้ว ก็ขนาดเหล็กที่หนาก็ราคาแพง แต่เหล็กที่ควรจะใช้ก็ควรจะหนา2 มิลขึ้นไป ก็เราก็จะ แนะนำให้ทุกอย่างครับถ้าใครที่ว่าจะทำเอง
สนใจ
อยากได้ความรู้เราก็มาปรึกษาที่เราได้
สามารถติดต่อได้
มาได้ที่นี่ก็มาได้ที่ติดต่อที่พัฒนาชุมชนก็ได้
ที่เรานี่มีเบอร์ติดต่อไหมหรือว่าเว็บไซต์อะไรมีไหม
ก็ เบอร์ติดต่อก็มีฮะ
บอกเลยครับ
098 920 7042 ครับ ครับผม
TVคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน